มีมูล พอมีมูลแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะต้องกลับไปติดคุก นะอย่างถึงอย่างไรก็ยังให้ความเป็นธรรมกับคุณทักษิณในการต่อสู้คดีเขาก็มีทนายวิญญัติคอยสู้คดีอยู่ นะครับแต่ว่าความเสี่ยงในการติดคุกติดตารางก็เยอะ เพราะแพทยสภาก็ลงความเห็นแล้วไอ้หมอ3คนเนี่ย ทั้งหมอเรือนจำกับหมอตำรวจเนี่ย มีส่วนร่วมในการที่จะ ช่วยเหลือคุณทักษิณเนี่ย นะครับเพราะอะไรเพราะไปให้ความเห็นอะไรที่มันดูแล้วไม่ตรงความจริงส่วนไอ้หมอเรือนจำก็ส่งตัวไม่ควรส่งตัวอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้น ว่ามันอาจจะป่วยทิพย์ หรืออาจจะป่วยจริงแต่ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปนอนโรงพยาบาลควรจะนอนที่เรือนจำนอนกับหนุ่ม เสกโลโซพูดง่าย นะครับเพราะฉะนั้นก็ โอกาสเสี่ยงคุกตารางสูงเพราะว่าโอ้โหพยานต้อง 20-30 ปาก บางคนบอกเบื่อตระกูลชินวัตรครับก็ไม่เป็นไรก็สมัยหน้าก็เลือก พรรคส้มไปนะครับ รังสิมันต์โรมโดนฟ้องเรื่องชั้น14เพราะวิพากษ์วิจารณ์โดนเรียก50ล้าน อาจารย์คิดอย่างไร คืออย่างนี้ผมติดตามข่าวรังสิมันต์โรมโดนฟ้องหมิ่นประมาทแล้วก็เรียกค่าเสียหาย50ล้าน นะครับรังสิมันต์โรมนี่เขาโดนหลายคดีแล้ว นะเขาเฉยๆนะครับ นะเขาก็เฉยๆ ก็โดนฟ้องทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย50ล้าน หลายๆคนก็บอกเฮ้ย เวลาไอ้พวกนักการเมืองอะไรต่างๆหรือว่า คนดังๆเวลาเขาฟ้องทำไมฟ้อง50ล้านเพราะว่าเวลาวาง จ่ายเงินค่าวางศาลมันเสีย 200,000 ปกติการวางค่าธรรมเนียมศาลมัน 2% ของทุนทรัพย์ แต่ว่าไม่เกิน50ล้านเขาก็เลยแบบวางเงินในศาล 200,000 บาท ก็ฟ้องไปเลย50ล้านนะก็เสียแค่ 200,000 บาท แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้การฟ้องเรียกค่าเสียหายส่วนนี้ส่วนใหญ่ศาลไม่ให้หรอก ความเสียหายก็ 50,000 100,000 ผมเคยฟ้องคนดังๆหมิ่นประมาทก็ได้เต็มที่100,000 นะครับศาลท่านให้อยู่แค่นั้นเนี่ย เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รังสิมันต์โรมไปวิพากษ์วิจารณ์ แพทย์ใหญ่ตำรวจเขาได้รับความเสียหายเขาก็เลยฟ้องแค่นั้นแหละ ถามว่าใครผิดใครถูกผมตอบไม่ได้ ใครจะแพ้ชนะตอบไม่ได้แล้วแต่ศาล เราเป็นนักกฎหมายเราก็มาให้ความรู้ว่า คือถ้าหมอที่โรงพยาบาลตำรวจเขามองว่าเสียหายไปวิจารณ์เขา นะครับเขาก็ฟ้องได้ ก็แค่นั้นแหละ ส่วน รังสิมันต์โรมก็ต้องไปสู้คดีต้องอธิบายว่าทำไมไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแบบนั้นก็แค่นั้น นะครับแต่ว่ารังสิมันต์โรมจะได้ประโยชน์ตรงที่ว่า หลังจากถูกฟ้องแล้วปรากฏว่าแพทยสภามีมติว่าหมอตำรวจ2คน นะ ให้ข้อมูลไม่เป็นความจริง ไม่ตรงกับความจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยรังสิมันต์โรมก็จะเอา คำสั่งของแพทยสภาเนี่ยมาสู้คดีได้ นะเพราะฉะนั้นโอกาสยกฟ้องหรือคดีไม่มีมูลก็สูง นะครับนะอันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลยเพราะว่าอะไรเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเพราะอะไรเพราะภายหลังก็ปรากฏว่า แพทยสภามีมติว่าหมอตำรวจ2คนนั้น นะครับ ผิดจรรยาบรรณแพทย์ นะให้สัมภาษณ์2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ยปรากฏว่าอะไรเหมือนการช่วยเหลือทักษิณเนี่ย ปลอดภัยแล้วยังบอกว่ายังเจ็บป่วยต้องรักษาอะไรเงี้ยทำให้ทักษิณไม่ต้อง ติดคุกติดตารางมานอนอยู่ชั้น14อันนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับรังสิมันต์โรม แต่ว่า คุณหมอก็เป็นโจทก์ก็มีหน้าที่จะต้องอธิบายว่า รังสิมันต์โรมใส่ความใส่ร้าย คุณหมออย่างไร นะโดยประการที่คุณหมอจะได้รับความเสียหายอย่างไรก็ต้องไปนำสืบกัน นะครับต่างกันต่างนำสืบเราก็พูดกลางๆนะครับใครผิดใครถูกผมตอบไม่ได้ก็แล้วแต่ศาลนะครับแต่ว่ารังสิมันต์โรมจะได้ประโยชน์เพราะ แพทยสภามีมติ2 ครั้ง ว่าหมอตำรวจ นะผิดจรรยาบรรณโดนพักใบญาติ3 เดือน 6 เดือนหมอราชทัณฑ์ ผิดจรรยาบรรณแต่เล็กน้อยเรื่องส่งตัว นะครับนะอันนั้นก็ว่ากล่าวตักเตือนเพราะนั้นผมดูแล้วรังสิมันต์โรมน่าจะได้ประโยชน์แต่ก็ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะ ก็ต้องแล้วแต่ศาลนะคดีอยู่ในอำนาจศาล